ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมครูเอ็ดนะครับ
ครูบอลนะครับ
วันนี้เราสองคนก็จะมาแนะนำเทคนิคการฝึกท่า Half Moon Pose โดยจะเป็นการฝึกแบบจับคู่กันครับ
ครับก็บางทีนะหลายๆคนนะครับฝึกคนเดียวเนี่ยรู้สึกท่านี้เป็นท่าที่ต้องใช้การทรงตัวนะครับซึ่งฝึกคนเดียวจะยากหน่อยอาจจะล้มบ่อยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะมีการจับคู่กันเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าท่านี้จะฝึกได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้มาลองดูว่าฝึกแบบจับคู่เนี่ยเราสามารถฝึกกันได้ยังไงบ้างนะครับ
สำหรับท่า Half Moon Pose นะครับผมแล้วก็จับคู่กันแล้วก็อย่าลืมเราใช้บล็อกเผื่อไว้ด้วยหนึ่งจริงจะไม่ใช้ก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำว่าให้เผื่อไว้ก่อนนะครับจะทำให้เราเข้าสู่ท่าได้ง่ายขึ้นรู้สึกสบายขึ้นด้วยครับเดี๋ยว ครูบอลเป็นคนทำนะครับเดี๋ยวผมจะเป็นคนช่วยจับท่านะครับผมก็เริ่มจากตั้งบล็อกไว้ข้างหน้าห่างมาสักประมาณฟุตหนึ่งฟุตกว่าๆก็ได้นะครับผมเสร็จแล้วครูบอลจะยกขาซ้ายเนาะนะครับก้มตัวลงมาด้านหน้าครับแล้ววางมือขวาลงบนบล็อกปรับระยะให้พอดีได้ใกล้ไปไกลไปก็ขยับบล็อกเอานะครับให้อยู่ในตำแหน่งที่เรา มั่นคงอยู่ในท่าได้อย่างมั่นคงนะครับผมตรงนี้เนี่ยขาขวาจะเป็นขาข้างที่ยืนครับคนที่ช่วยจะมายืนรออยู่ข้างหลังนะครับอยู่แถวหลังสะโพกของคนที่ทำท่านะครับตรงนี้เนี่ยตอนแรกเลยนะครับให้ยกขาซ้ายขึ้นมาทางด้านหลังก่อนนะครับตอนนี้สะโพกยังคว่ำอยู่ขายังไม่ต้องสูงมากก็ได้นะครับเอาแค่เตี้ยๆก่อนเดี๋ยวเราค่อยเพิ่มท่าเอานะครับเวลาหมุนเปิดลำตัวนะครับให้หมุนจากช่วงหน้าท้องหรือช่วงสะดือนะครับระวังอย่าเตะขาเยอะเกินไปเตะขาเยอะเกินไปจะหงายหลังให้ใช้แกนกลางเป็นตัวช่วยในการเคลื่อนไหวนะครับเพราะฉะนั้นครูบอลก็จะค่อยๆหมุน ช่วงสะดือขึ้นมาจะเห็นว่าส่วนอื่นก็จะหมุนตามเองนะครับแต่การเคลื่อนไหวหลักๆควบคุมมาจากแกนกลางนะครับตอนนี้ลำตัวก็จะเริ่มเปิดมาด้านข้างแล้วนะครับถ้ารู้สึกว่ายังเปิดไม่พอให้เกร็งก้นข้างขวาเพิ่ม มันก็จะบิดเปิดขึ้นได้นิดนึงนะครับก้นซ้ายให้เบาๆไว้ครับขาจะได้ไม่ล้ำมาด้านหลังตอนนี้ถ้ามองจากข้างบนนี้ขาจะตรงเลยดีมากนะครับตอนนี้ให้ขาตรงนี้เหยียดไปทางด้านซ้ายก็คือไปทางด้านหลังนะครับผมต้นขากล้ามเนื้อต้นขาจะทำงานนะครับถ้าอยากเพิ่มความสูงของขาให้ใช้ด้านข้างกล้ามเนื้อด้านข้างสะโพกด้านข้างของขาซ้ายในการ ยกขึ้นมานะครับอันนี้แล้วแต่ว่าจะเพิ่มแค่ไหนก็ได้คนอยู่ข้างหลังคอยช่วยหนึ่งเหมือนเป็นกำแพงนะครับตรงนี้ถ้าอยากเพิ่มอีกหมุนจากตรงนี้ได้อีกนะครับคนอีกตำแหน่งที่ช่วยได้คือประคองที่หัวไหล่นะครับพอได้ระดับนี้แล้วเปิดไหล่เพิ่มอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ลองเหยียดแขนซ้ายขึ้นด้านบนนะครับตรงนี้เราสามารถช่วยประคองได้อีกโดยใช้มือช่วยจับนะครับเหวี่ยงมาด้านหลังเยอะเกินไปเราก็ดึงเขากลับมานะครับอย่างสุดท้ายคือศีรษะนะครับถ้าพร้อมก็ค่อยๆบิดศีรษะเงยหน้ามองขึ้นมาที่ปลายนิ้วมือข้างซ้ายจะเห็นว่าเคลื่อนจากแกนกลางก่อนนะครับแล้วค่อยเติมขา ค่อยเติมไหล่ค่อยเติมแขนศีรษะนี่สุดท้ายเลยเวลากลับนะครับหันศีรษะกลับมาก่อนจะมองด้านข้างหรือมองพื้นก็ได้นะครับแล้วเก็บแขนกลับมาที่สะโพกนะครับผมยังยืนในข้างหลังเป็นกำแพงอยู่นะครับลดขาลงต่ำนิดนึงคว่ำสะโพก และค่อยๆวางเท้าซ้ายกลับลงมาที่พื้น นะครับแล้วค่อยๆพยุงตัวลุกขึ้นยืนคนช่วยก็ถอยกลับออกมาได้ครับผม